นิทานก่อนนอนกับ storytoonabc
ทีมกู้ภัยน้อยแห่งป่าสายรุ้ง เช้าวันหนึ่งในป่าสายรุ้ง ที่ซึ่งต้นไม้มีสีสดใส และดอกไม้ส่งกลิ่นหอม บ๊อบบี้ มิวมิว ตูมตาม และจี๊ดจ๊าดกำลังเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน ทุกตัวไม่รู้เลยว่า วันนี้จะเป็นวันที่พวกเขาได้กลายเป็นฮีโร่น้อย จู่ๆ ลมแรงก็พัดมา ฝนตกพรำๆ พายุทำให้หลายตัวต้องหนีไปหลบ บางตัวหลงทาง บางตัวติดอยู่ในที่อันตราย บ๊อบบี้ยืนขึ้นอย่างกล้าหาญ พวกเราต้องออกไปช่วยเพื่อนๆ กัน ลูกเต่าน้อยติดอยู่ในโคลนเหนียว มิวมิวจับกิ่งไม้ บ๊อบบี้ช่วยดึง ตูมตามค่อยๆ ดันจากด้านหลัง ไม่นานลูกเต่าก็หลุดออกมาอย่างปลอดภัย ลูกเต่ายิ้มทั้งน้ำตา ขอบคุณนะ ลูกแพะน้อยติดอยู่กลางสะพานไม้เก่าๆ สะพานสั่นจนลูกแพะร้องไห้ บ๊อบบี้เดินนำหน้าอย่างกล้าๆ ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวเราพากลับบ้านเอง ลูกนกน้อยตกจากรัง จี๊ดจ๊าดบินวนอย่างเป็นห่วง ตูมตามใช้จมูกยกมิวมิวขึ้นไปอย่างเบามือ ไม่นานลูกนกก็กลับขึ้นรังได้อย่างปลอดภัย ในถ้ำมืด มีลูกแรคูนติดอยู่คนเดียว มืดและน่ากลัว จี๊ดจ๊าดพาฝูงหิ่งห้อยบินนำทาง แสงเล็กๆ ทำให้ความกล้าของทุกตัวส่องสว่าง ไม่นานนัก สัตว์ทุกตัวก็ปลอดภัย พายุผ่านพ้นไป ท้องฟ้ามีสายรุ้งพาดผ่าน ทุกตัวต่างปรบมือให้กับทีมกู้ภัยน้อย บ๊อบบี้พูดเบาๆ พวกเราช่วยกัน เพราะพวกเราเป็นเพื่อนกัน ตั้งแต่นั้นมา ทีมกู้ภัยน้อยแห่งป่าสายรุ้ง ก็พร้อมช่วยเหลือทุกชีวิตเสมอ